ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
มันมีเรื่องโยเกิร์ตเกิดขึ้น
อ๋อ
คนก็เลยแบบว่าเรื่องเราอยู่โยเกิร์ตตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างตอนหลังที่ข่าวออกมา
เอ่อ คุยกันก็ปกติค่ะ เรา เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะมีอีเวนต์วันที่ สิบสี่ เปิดตัวผลิตภัณฑ์เขา เดี๋ยวไปถามเขาวันนั้นได้เลย <laughs> หอมว่าเขา เขาเตรียมใจที่จะมาตอบพี่ๆสื่ออยู่แล้วค่ะ อืม
จากช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงบ้างสภาพจิตใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เอ่อ ช่วงแรกๆก็เป็นปกติสำหรับคนที่ ที่มันไม่ใช่เลิกเนาะ มันคือหย่ากันอะไรเงี้ย ก็ ก็ ก็ยังเหมือนแบบ ยัง ยังต้องเซต เซตชีวิตช่วงแรกๆ ก็คือตอนที่ออกมาก็ เอ่อ เหมือนยังไม่มีที่อยู่ ก็ต้องอยู่บ้านเพื่อนหรืออะไรเงี้ย แต่ แต่ณตอนเนี้ยเขาเซตชีวิตได้แล้ว เขาก็เริ่มมีคอนโดของเขาแล้ว มีที่อยู่ มีการงานที่ดี หอมคิดว่าณตอนนี้โยไม่น่าห่วงค่ะ
บอกว่าอยู่บ้านเพื่อนมีคนบอกว่าอยู่บ้านหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนก็มองว่าพอมีข่าวอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นคนแบบใช้เงินฟุ่มเฟือยหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะด้วยความเป็นเพื่อนกันเรามองว่าเขาเป็นคนแบบไหนบ้างเรื่องการใช้ชีวิตอยู่
เออ การใช้ชีวิตอยู่ก็ ก็ตาม Instagram ที่เราเคยเห็นในสมัยก่อนที่เขาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็เขาก็จะเป็นสไตล์ คือถามว่าเขาใช้เงินเยอะไหม หาได้เยอะใช้เยอะ หอมว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ เขา เขาเป็นคนที่วางแผนการเงินค่อนข้างดีอยู่แล้วค่ะ
ให้กำลังใจเขายังไงบ้างพอช่วงที่ข่าวมันค่อนข้างแรงแล้วที่พีเคมาโป้เข้าไปอยู่
เออ ก็ ก็ถามว่าแบบมีอะไรไหม มีอะไรต้องกังวลไหม หรืออะไรเงี้ย เขาก็แบบว่าไม่ต้องกังวลพี่สาวเดี๋ยวเราเจอกันวันที่ เอ่อ วันที่แถลงข่าว โปรดักต์ เขาอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวคงได้ไปนั่งคุยกับน้องจริงๆตรงนั้น
แสดงว่าเขาก็พร้อมค่อนข้างให้กำลังใจดี
คนรอบข้างให้กำลังใจเขาอยู่แล้วค่ะ คือคนเทคไซที่อยู่ข้างเขาอ่ะ มัน มันเยอะอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่กับเพื่อนๆเอง หอมว่า เอ่อ คนอื่นๆที่ติดตามข่าวสารอ่ะ หอมว่าก็เป็นหนึ่งคนที่น่าเห็นใจในทุกๆเรื่อง แต่หอมว่าไอ้วิกฤตต่างๆอ่ะ มันก็ทำให้ตัวเขาโตขึ้น แล้วถ้าเขาต้องออกมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย หอมว่าเขา เขาต้องเรียนรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องแข็งแรงตอนเนี้ย เขาต้องพึ่งตัวเองมากๆแล้วอะค่ะ อืม
ตอนนี้มันมีข่าวว่าคุณแม่พี่พีเคถูกฟ้อง
เออ มันไม่ได้ออกมาจากทางนั้นเป็นกิจจลักษณะที่เป็นทางการอะนะคะ หอมก็ไม่กล้าพูดอะไร หอมว่ารอให้ฝั่งทางนั้นเป็นคนพูดอย่างเป็นทางการดีกว่าค่ะ ในสิ่งที่เขาต้องการหรืออะไร ถ้าจะฟ้องหอมว่าก็คงมี เอ่อ โนติส มาถึงอย่างเป็นทางการ เอาให้มันเป็นทางการดีกว่า หอมเป็นคนนอกก็รู้สึกว่า เอ่อ ไม่ใช่เรื่องที่หอมต้องออกมาพูดเรื่องของเขาอะค่ะ
ในส่วนของพี่หอมเองตอนตอนนี้ก็คือเป็นคนกลางแต่ว่าทางพี่หอม ฝ่าย แล้วเหมือนที่พีเคออกมาพูดว่าเออเหมือนเพื่อนก็จะแบบที่เคยสนิทกัน
ค่ะ
ก็แบบหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หอมไม่ได้เป็นคนกลางค่ะ วันที่มีปัญหาหอมเลือก take side ข้างโยเกิร์ตเลย ไม่ได้คุยเอาง่ายๆว่าหอมหายไปจากชีวิตพี่พีเคเลย อืม ก็ วันวันนั้นเราเอาจริงๆหอมหอมหอมรักโยเกิร์ตก็ก็มาจากพี่พี่พีเคอยู่แล้ว เพราะว่าในวันนั้นเขาคือคนนี้คือผู้หญิงที่ที่สุดของเขาแล้ว เอิ่ม หอมต้องรักคนนี้คนนี้ดีมากคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้เขามาช่วยชีวิตพี่อย่างนี้ทำให้พี่ เอ่อเป็นคนที่ที่ดูแลเขาเอาอย่างนี้ดีกว่า เราก็ฟังเรื่องพวกนี้บ่อยๆ แล้วเราก็รู้สึกอินว่า โอเคเราก็เรารักเขาเรารักพีเคเราก็รักโยเกิร์ตแล้วมันก็เป็นความรักเป็นความห่วงใย ไปโดยปริยายอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งที่เกิดอะไรขึ้นปุ๊บเราก็เลือก take side อยู่ข้างความถูกต้องอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยคนที่ลำบากที่สุดนะตอนนั้นก่อน ก็คือเป็นเป็นทางเขา แล้วก็ถึงแม้ว่าหอมจะไม่เคยคุยกับพี่พีเคเลย แต่หอมก็ส่งดาด้ามาตูมหรือคนอื่นๆเข้าไปคุยว่าเขาเป็นยังไงการตอบรับของเขากับน้องๆเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็หอมก็ได้คำตอบว่าโอเคเราไม่ควรเข้าไปแค่นั้นเอง แต่ยังรักและปรารถนาดีเสมอ เพียงแต่หอมรู้สึกว่าณวันเนี้ย ในการเข้าไปหาเขามันมันเป็นเรื่องยากและยิ่งไม่ได้คุยกันนานๆยิ่งไม่คุยนานๆหอมก็เออ มันก็ไม่รู้จะต้องเข้ายังไงแล้วยิ่งมาพอมีเหตุการณ์ที่มัน เหมือนมีข่าวคนละฝั่งกันอย่างชัดเจนอย่างเงี้ย ในเมื่อหอมเลือก take side ข้างนี้แล้วหอมก็รู้สึกว่าเออหอมไม่ควรที่จะเข้าไปหาเขา
ค่ะตั้งแต่มันมีเรื่องกันมาไม่มีข่าวไม่ไม่เจอกันเลยได้คุยกัน
ไม่คุยค่ะ
แต่ว่าเราก็ค่อนข้างชัดเจนในการแบบฝั่ง
ใช่ค่ะชัดเจนว่าอยู่ฝั่งนี้ แต่ไม่ได้ไม่ได้รู้แต่ไม่ได้คิดไม่ดีกับเขานะยังปรารถนาดีอยู่แต่แค่ไม่มีช่องสำหรับมันไม่มีพื้นที่สำหรับหอมและน้องๆที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นมากกว่ามันไม่มีพื้นที่สำหรับเรา เอ่อพื้นที่นั้นมันอาจจะเต็มไปด้วยความอบอุ่นของฝั่งเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันมีพอหลังจากมีข่าวหลังจากเนี่ยนะคะเอ่อในคอมเมนต์หลายๆคนก็บอกว่าตอนแรกเขาก็อยู่ฝั่งโยเกิร์ตแต่พอมันมีหลักฐานมีทางนู้นเขามีหลักของหลักฐานอะไรมาเงี้ยเขาเหมือนจะเห็นใจฝั่ง ด้วยเรามองยังไง
อืมหอมเป็นคนนอกค่ะ no comment ไม่ในวันที่เขาเปิดบริษัทกันเขาก็เปิดกันอยู่สองคนทำเรื่องการเงินเขาทำกันอยู่สองคนในเมื่อหอมไม่มีข้อมูลอะไรเลยอย่างเงี้ยหอมขอแบบไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่าในการ take side ข้างโยเกิร์ตสำหรับหอมคือมาในส่วนของการ support ในเรื่องของกำลังใจ ส่วนผิดถูกยังไงให้ทางนั้นเป็นคนเปิดมาว่าเขาต้องการอะไรเอ่อ อยาก อยาก หอมหอมเพราะว่าโดยโดยพี่พีเคไม่ได้ออกมาแสดงอะไรที่มันเป็นทางการหรือชัดเจนนะคะหอมก็เลยไม่ไม่แน่ใจแล้วก็เรามีหน้าที่ support ให้กำลังใจน้องมากกว่าก็จริงๆให้กำลังใจทั้งคู่แหละเพียงแต่ว่ากับพี่พีเคหอมให้กำลังใจอยู่ห่างๆมันมันไม่ได้มีโอกาสที่จะแสดงความ ห่วงใยตรงนั้นไปอะค่ะ
ตอนนี้ก็ support เราที่อยู่ฝั่งโยเกิร์ตเนาะเพราะว่า
พอมันอยู่ฝั่งโยเกิร์ตแล้วอะอยู่ๆจะไปแบบพี่พีเคสู้ๆนะหอมว่ามัน fake ไปนิดนึงอะหอมคิดว่า ไม่ทำดีกว่า เอาเป็นว่าไม่เคยคิดอะไรไม่ดีกับเขา แล้วก็อยากให้ทั้งคู่ก้าวผ่าน อุปสรรคก้าวผ่านสิ่งที่ไม่ดีอะแล้วกลับมายืนในจุดที่ที่ดี ด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
ที่สิบสี่นี้ทางโยเกิร์ตพร้อมที่จะ
เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าว่านักข่าวมาเขารู้เขารู้เขารู้
ขอสุดท้ายเรื่องมุมมองครอบครัว
พอแล้วมั้ง
มันมีมันมีเหมือนสองเคสติดติดกัน
เออสองแค่ที่ติดกัน
อย่างอย่างพี่พีเคก็อันนี้ใช่ไหมแล้วก็อย่าง
อืม
เอ่อคุณกลาเคสคล้ายๆกันเรามองว่ายังไงการใช้ชีวิตไม่มีผัว
เออ ไม่ใช่คนมีผัวด้วยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่แต่นี่ก็คือโอเคเรามองแล้วเราก็มองเป็นบทเรียนว่าเวลาเรามีผัวเราอย่าใช้เงินเพลินความเป็นผัวเมียเข้าใจไหมความเป็นผัวเมียมันก็ เงินผัวเงินเราเงินเราเงินผัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอ๋อถ้าเวลาเขาเลิกกันอ่ะมันเงินใครเงินมันนะอาจจะต้องระวังอาจจะต้องแบบต่อให้รักกันอาจจะต้องจดว่าเธอนี่ฉันซื้อบะหมี่เกี๊ยวไปนะอันนี้ซื้อนะรับรู้นะหรืออะไรเงี้ยคือหอมไม่รู้จริงๆว่าตอนที่เขาคบกันในวันที่มันเป็นสามีภรรยามันหยิบยืมเงินกันยังไงมันใช้เงินกันยังไงอะไรเงี้ยทางเราไม่ได้มีครอบครัวตรงนั้น
ถ้าเรามีแฟนเราต้องแยกกระเป๋าไหมสมมติถ้าเป็นตัวเราเองในอนาคตที่เราไม่ได้
เอ่อถ้าสมมติเป็นแฟนใช่ไหมคะก็จะมีกองกลางส่วนหนึ่งเอามารวมตัวกันแล้วก็มีเงินส่วนตัวของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ถ้าผู้ชายบอกฉันให้เธอหมดฉันก็จะทำสัญญาไว้เลยว่าเธอให้ฉันหมดนะเธอให้ฉันหมดนะเซ็นเลยเซ็นเซ็นนะ เออเซ็นไว้ก่อนเลยนะเธอเป็นคนให้ฉันเองนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องคุยเรื่องการเงินกันที่แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่ายามรักก็คือยามรักอะยามเลิกมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอะเราก็ต้องเผื่อเอาไว้ในอนาคต อันนี้พูดถึงตัวเองนะพูดถึงตัวเองนะอืม พอแล้วไปเจอกันที่สิบสี่ค่ะ ขอบคุณ